สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่องเด็กใหม่ซีซั่นหนึ่งตอนที่สิบเอ็ดถ้าพร้อมแล้วไปรับชมความสนุกกันได้เลย เปิดฉากมาที่ผอ.ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่กำลังจะประกาศผลการตัดสินว่าใครจะได้เป็นดาวจรัสแสงในปีนี้ผู้ชนะจะได้รับรางวัลอันทรงเกียรติพร้อมข้อเสนอและสิทธิพิเศษต่างๆอีกมากมายสำหรับดาวจรัสแสงและดาวเด่นระดับท็อปสิบซึ่งในโรงเรียนนี้จะมีการจัดอันดับความสวยของแต่ละคนในทุกๆปีและแนนโนเด็กใหม่ก็ได้ย้ายเข้ามาในโรงเรียนนี้เช้าวันหนึ่งนักเรียนสาวสวยคนนี้มีชื่อว่าหญิงเธอนั้นมีใบหน้าที่สวยงามจนทุกคนในโรงเรียนเวลาที่เจอกับเธอจะต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้ระหว่างที่กำลังเรียนอยู่จู่ๆก็ได้มีเด็กใหม่เดินเข้ามาเธอก็ได้แนะนำตัวอีกเช่นเคยว่าสวัสดีค่ะแนนโนนะคะฝากตัวด้วยนะคะครูก็ได้มอบหน้าที่ให้กับหญิงฝากดูแลแนนโนด้วยเนื่องจากหญิงนั้นเป็นหัวหน้าห้องหญิงก็ตอบตกลงได้ค่ะครูเมื่อแนนโนเดินเข้ามานั่งที่โต๊ะข้างๆหญิงหญิงก็ได้ยิ้มให้แนนโนคิดในใจว่าผู้หญิงที่ยิ้มทักทายเพื่อนใหม่แปลได้สองอย่างคือ หนึ่ง อยากเป็นเพื่อน สอง อยากเป็นเพื่อนกับศัตรูซึ่งมันจะเป็นอย่างข้อหลังทันทีถ้าอีกคนสวยกว่าเมื่อแนนโนนั่งลงหญิงก็เลยถามว่าหน้าของเธอไปโดนอะไรมาแนนโนก็ตอบว่าแค่โดนใบไม้บาดเฉยๆไม่เป็นอะไรมากหรอกแต่หญิงเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญจะไม่เป็นไรได้ยังไงอยู่ที่เนี่ยเธอต้องดูแลตัวเองดีๆนะถ้าเกิดว่าเสียโฉมขึ้นมาจะแย่เอาแนนโนที่เห็นแววตาของหญิงก็รู้ทันทีว่าเธอนั้นพูดตรงข้ามกับสิ่งที่คิดชักน่าสนใจซะแล้วสิจากนั้นหญิงก็ได้พาแนนโนมาที่อาคารเลิศฟ้าซึ่งมันก็คือตึกท็อปสิบที่ใช้ในการแข่งขันจัดอันดับนางงามกันถ้าเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าของเราอันดับก็จะมีการอัปเดตแบบเรียลไทม์แถมยังมีแอปพลิเคชันเอาไว้คอยเช็คอันดับของตัวเองได้ตลอดเวลาเลยแนนโนที่ได้ยินแบบนั้นเลยถามหญิงไปว่าแล้วเธออยู่อันดับที่เท่าไหร่หญิงก็หันมาบอกว่าเธอนั้นโชคดีได้อยู่อันดับที่สิบทั้งๆที่คนในโรงเรียนก็มีคนสวยกว่าเธอตั้งเยอะแนนโนก็เลยแซวหญิงไปว่าไม่น่าล่ะทุกคนถึงเรียกเธอว่าองค์หญิงสิบเพราะอันดับนี้เองและหญิงก็ได้ชวนแนนโนเข้าไปที่ตึกนั้นเพราะอยากจะให้เธอได้ลองสัมผัสชีวิตแบบดาวท็อปสิบเมื่อเข้าไปถึงภายในอาคารระหว่างที่หญิงกำลังพาแนนโนทัวร์ห้องต่างๆภายในอาคารจู่ๆผอ.ก็ได้ออกมาให้กำลังใจนักเรียนทุกคนในทีวีสวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนวันนี้ครูขอให้กำลังใจนักเรียนทุกๆคนนะคะขอให้มีความพยายามที่จะฝ่าฟันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะได้เป็นดาวจรัสแสงอันภาคภูมิดวงต่อไปขอให้ทุกคนจงศรัทธาในความงามและขอให้โชคดีพอพูดจบหญิงก็ได้ชวนแนนโนมากินขนมหวานที่ห้องสุดหรูแนนโนก็ขอบคุณหญิงที่พาเธอเข้ามาที่นี่หญิงก็ตอบกลับว่าไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้จ่ายตังค์เลี้ยงแนนโนซะหน่อยแต่ว่า เราอาจจะพาแนนโนเข้ามาที่นี่ไม่ได้บ่อยๆหรอกนะซึ่งคำพูดของหญิงในครั้งนี้ก็มีความจริงใจถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหญิงก็พูดต่ออีกว่าวันอื่นๆแนนโนอาจจะต้องไปใช้ชีวิตแบบ ordinary people หรือเรียกง่ายๆว่าแบบคนธรรมดาแนนโนต้องไปใช้ชีวิตกับพวกระดับธรรมดาบ้างตอนนี้ความจริงใจของหญิงก็ลดลงเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หญิงก็ยังพูดต่ออีกว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรหรอกนะบางทีเรายังอยากออกไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้างเลยจนความจริงใจลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แนนโนที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นว่าหญิงนี่ติดดินจังเลยเนาะแล้วเธอก็หยิบช็อกโกแลตขึ้นมากินหญิงก็บอกว่าแนนโนในนั้นมันมี trans fat เยอะเลยนะแล้วแนนโนก็ได้ยื่นช็อกโกแลตให้กับหญิงหญิงก็กลืนน้ำลายดังเอื้อกพอเธอเองก็อยากกินมันมากๆแต่ที่เธอไม่กินเพราะเธอต้องคอยดูแลตัวเองมาโดยตลอดแต่สุดท้ายหญิงก็ทนไม่ไหวลองคำนึงก็ได้แนนโนจะได้ไม่เสียน้ำใจ จู่ๆก็ได้มีนักเรียนหญิงร่างใหญ่คนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายหญิงด้วยความตื่นเต้นเธอมีชื่อว่าชมพู่หญิงก็บอกว่าสวัสดีจ้ะชมพู่วันนี้เธอมากับใครหรอชมพู่ก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งพูดตะกุกตะกักไปหมดหญิงเลยพูดต่อว่าชมพู่เธอจะเข้ามาเดินเล่นที่นี่ไม่ได้นะถ้าไม่มีใครพาเธอเข้ามาชมพู่ก็มองไปที่ขนมหวานในจานของเธอหญิงเลยยื่นให้กับชมพู่อ่ะฉันให้ฉันกินไม่หมดหรอกกลัวอ้วนก่อนที่ชมพู่จะถูกคนในตึกมาลากตัวออกไปจากนั้นหญิงก็ได้หันไปบอกกับแนนโนะว่าน่าสงสารจังเลยเนาะหน้าแบนจมูกบี้แบบนั้นคงไม่มีทางได้มาใช้ชีวิตที่นี่หรอกบางทีก็สงสารเลยชวนเขาเข้ามาหรือไม่ก็แบ่งอาหารดีๆให้กับเขาบ้างคำพูดของหญิงทำให้ความจริงใจของเธอลดเหลือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แนนโนะที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นว่าหญิงเนี่ยทั้งน่ารักแล้วก็ใจดีสมกับที่เป็นดาวจรัสแสงเลยเนาะหญิงก็ปฏิเสธไม่หรอกเธอแค่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นตามโอกาสบ้างจนความจริงใจของเธอนั้นลดเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ระหว่างที่ทั้งสองคุยกันอยู่ จู่ๆก็มีเสียงระฆังดังขึ้นหญิงได้บอกว่าควีนมาแล้วนะไปดูกันเราจะพาแนนโนไปเจอกับดาวจรัสแสงตัวจริงและเธอคนนี้ก็มีชื่อว่าเกตเธอเป็นนางงามอันดับหนึ่งที่ค่อยๆเดินลงมาบันไดอย่างช้าๆและแนนโนก็ได้เจอกับนางงามอันดับอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นสองฝาแฝดเชอรี่กับลิลลี่ที่อยู่อันดับสองและสามคิมกับฟ้าที่อยู่อันดับห้ากับเจ็ดหญิงที่ยืนชื่นชมความงามอยู่ห่างๆก็พูดขึ้นว่าเกดอะทั้งสวยทั้งเรียนเก่งนิสัยก็ดีดูสิท่าเดินยังกับพญาหงส์แน่แนนโนะก็เลยถามว่าแล้วหญิงไม่อยากเป็นที่หนึ่งของดาวจรัสแสงบ้างหรอแนนโนะว่าหญิงก็สวยไม่แพ้เกดเลยนะหญิงก็ตอบว่าจะบ้าหรอสำหรับเราแล้วแค่มาอยู่ในท็อป สิบ ก็ถือว่าดีสุดๆแล้วเราไม่เคยคิดเรื่องการเป็นดาวจรัสแสงนั่นเลยและมันคงไม่มีทางเป็นไปได้หรอกเพราะไม่มีใครล้มเกตได้ปากก็พูดอีกอย่างแต่ในหัวของเธอก็คิดอีกอย่างหญิงได้คิดว่าเธอนั้นกำลังเดินลงมาจากบันไดอย่างช้าๆพร้อมกับเสียงปรบมือของนางงามคนอื่นๆหญิงที่เหม่อลอยอยู่แนนโนะก็เรียกเธออยู่นานเมื่อหญิงได้สติกลับมาเธอก็บอกกับแนนโนะว่าความจริงแนนโนะก็สวยเหมือนกันนะลองเช็คอันดับความสวยดูไหม จากนั้นหญิงก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนใบหน้าของแนนโนและอันดับความสวยของแนนโนก็ได้ปรากฏขึ้นทำให้หญิงนั้นตกใจมากเพราะแนนโนนั้นได้อยู่อันดับที่สิบเอ็ดซึ่งรองลงมาจากเธอแค่อันดับเดียวหญิงก็ดีใจกับแนนโนด้วยสีหน้าที่กังวลเพราะเธอกลัวว่าแนนโนจะขึ้นมาแทนที่ของเธอเธอเลยขอตัวไปก่อนแนนโนก็ได้มองไปที่หญิงแล้วยิ้มมุมปากออกมาด้วยความสะใจ เช้าวันต่อมาหญิงได้ตื่นมาพร้อมกับความตกใจอันดับของเธอนั้นตกลงมาอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดเมื่อหยิบกระจกขึ้นมาส่องดูก็ทำให้เธอนั้นตกใจกว่าเดิมเพราะสิวอันใหญ่โตที่จมูกของเธอเองหรอที่ทำให้อันดับของเธอตกลงมาหญิงเลยจัดการบีบสิวที่จมูกนั้นทิ้งซะเมื่อหญิงมาถึงที่ห้องเรียนเธอก็ได้ยินเพื่อนๆที่รุมล้อมเข้ามาแสดงความยินดีกับแนนโนที่เพิ่งเข้ามาก็ติดท็อปสิบซะแล้วมีหวังต้องไปไกลกว่าหญิงแน่ๆเพราะหญิงที่อยู่อันดับสิบมาตั้งนานแต่ก็ไม่ก้าวหน้าขึ้นไปไหนสักทีพอหญิงมานั่งที่โต๊ะแนนโนก็ทักทายหญิงสวัสดีจ้ะองค์หญิงสิบหญิงก็ตอบกลับว่าเธอต่างหากล่ะองค์หญิงสิบแนนโนเลยปลอบใจหญิงว่ามันก็แค่ชั่วคราวแหละเดี๋ยวสิวของเธอหายอันดับก็กลับมาเหมือนเดิมเพื่อนๆก็สงสัยว่าทำไมอยู่ๆหญิงก็เป็นสิวเพราะปกติไม่เคยเห็นหญิงเป็นสิวเลยหรือว่าช่วงนี้เธอไปกินของหวานมามันมีผลต่อการเกิดสิวมากๆเลยนะหญิงก็นึกขึ้นได้ว่าในตอนนั้นเธอได้กินช็อกโกแลตที่แนนโนเป็นคนยื่นให้ก็ได้หันไปมองหน้าของแนนโนแนนโนก็จับโบที่ปกเสื้อของเธอแล้วหันมาบอกหญิงว่าโบเนี่ยมันอึดอัดจังเลยเนาะหญิงซึ่งนั่นเป็นโบที่มีไว้สำหรับคนที่ติดหนึ่งในสิบของความสวยนั่นเองพอถึงเวลาพักเที่ยงหญิงที่กำลังจะเดินเข้ามาในตึกเลิศฟ้าที่เป็นตึกของเหล่าท็อปสิบแต่เธอก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แนนโนที่นั่งกินขนมหวานอยู่ก็ได้ชวนให้หญิงเข้าไปนั่งกินด้วยกันแต่หญิงก็ปฏิเสธไปว่าไม่เป็นไรจ้ะเราแค่เดินเข้ามาเพราะความเคยชินเท่านั้นความจริงเราก็คิดถึงอาหารข้างนอกเหมือนกันแนนโนเลยบอกว่าหญิงจะมากับแนนโนตลอดเลยก็ได้นะพรุ่งนี้ก็มานั่งกินด้วยกันสิอยู่คนเดียวมันเหงาจะแย่หลังจากนั้นหญิงก็ได้ไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาไม่ว่าจะกินข้าวที่รสชาติไม่อร่อยกับแมงวันที่อยู่ในแก้วน้ำหรือห้องน้ำที่สกปรกเธอก็รู้สึกไม่ค่อยจะชอบใจมันสักเท่าไหร่หญิงที่ทนไม่ได้กับการใช้ชีวิตแบบนี้เลยคิดหาวิธีที่จะทำให้เธอกลับมาสวยอีกครั้งจู่ๆก็มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาและอวดอันดับของเธอว่าเธอนั้นได้ขึ้นมาอยู่อันดับที่หกแล้วเธอคนนั้นก็คือวิหญิงที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกรับไม่ได้และรีบวิ่งหนีไปจากนั้นผอ.ก็ได้ขึ้นมาบนเวทีเพื่อจะประกาศรายชื่อของคนที่ได้รับรางวัลดาวจรัสแสงและคนที่ได้รับรางวัลดาวจรัสแสงของปีนี้ก็คือหญิงเมื่อหญิงขึ้นมาบนเวทีเพื่อที่จะรับรางวัลผอ.ก็ได้ตกใจกับใบหน้าของเธอที่เต็มไปด้วยสิวหญิงเลยกรีดร้องและสะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันก็ทำให้เธอรู้สึกโล่งใจมากในระหว่างนั้นเองหญิงก็ต้องตกใจกับอันดับความสวยของเธอที่มันตกฮวบลงมาเป็นอันดับที่ยี่สิบเอ็ดจากนั้นหญิงที่ไปโรงเรียนก็ได้แต่ยืนมองดูตึกท็อปสิบอยู่ห่างๆก่อนจะเดินจากไปด้วยสีหน้าที่ดูเศร้า ตัดภาพมาที่ร้านสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง หญิงที่กำลังยืนซื้อของอยู่ ก็ได้เจอกับแนนโนแนนโนก็ได้เดินเข้ามาทักทายและถามว่ามาซื้อยาแต้มสิวหรอ หญิงที่ถือยาแต้มสิวอยู่ก็ปฏิเสธ เธอรีบวางมันลงและรีบวิ่งหนีออกมาทันที และก็ได้เจอกับชมพู่ ชมพู่พยายามเรียกหญิง แต่หญิงก็ไม่สนใจ พอแนนโนออกมาจากร้าน เธอก็ได้กระซิบบอกอะไรบางอย่างกับชมพู่ตัดภาพมาที่เช้าวันใหม่ หญิงที่ใช้ครีมสารพัดอย่าง จนทำให้สิวของเธอหายไป เธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับใบหน้าที่สดใสไร้สิว และในที่สุดเธอก็ได้กลับขึ้นมาอยู่ในท็อป สิบ อีกครั้ง หญิงดีใจมาก เมื่อไปถึงโรงเรียน เธอก็ได้วิ่งเข้าไปทักทายเพื่อนๆด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม จากนั้นหญิงก็เดินมาที่ตึกท็อป สิบ และกำลังจะไปนั่งชิงช้าเล่น จู่ๆ เพื่อนคนหนึ่งที่ใส่โบของเราท็อป สิบ เธอมีชื่อว่านิว ก็ได้เดินเข้ามาบอกหญิงว่าเธอตกข่าวอะไรไปหรือเปล่า หัดเช็คเมลบ้างนะ เธอไม่มีสิทธิ์มานั่งชิงช้านี้หรอก รีบออกไปซะ จากนั้นนิวก็พยายามที่จะดึงโบของหญิงออก เพราะอันดับของหญิงนั้นได้ลดลงมาอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดขณะที่หญิงกำลังยืนช็อกอยู่ แนนโนก็ได้เดินเข้ามาชวนเธอไปนั่งชิงช้า แต่หญิงก็ปฏิเสธ บอกว่าเธอขอเป็นคนแกว่งให้ดีกว่า ระหว่างที่กำลังแกว่งชิงช้าอยู่ แนนโนก็ได้ขอบคุณหญิง แนนโนเสียดายมากเลยนะ อยากจะให้หญิงอยู่ในท็อป สิบ ด้วยกัน หญิงอย่าเพิ่งยอมแพ้สิ จริงๆแล้วมันก็มีวิธีอยู่นะ ถ้าเราสวยขึ้นไม่ได้ เราก็แค่ทำให้คนอื่นสวยน้อยลงไงล่ะ หญิงที่ได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เธอเก็บความคับแค้นอยู่ในใจ แล้วใส่มันลงไปที่ชิงช้า หญิงเริ่มแกว่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ ทำให้แนนโนตกลงมาจากชิงช้าจนหน้าเสียโฉมจากนั้นเสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น หญิงได้กลับขึ้นมาเป็นอันดับสิบอีกครั้ง เธอดีใจมากและขอบคุณแนนโนก่อนจะดึงโบของแนนโนมาใส่เป็นของตัวเอง และเดินเข้าไปในตึกท็อป สิบ นั้น ขณะที่สาวๆในตึกกำลังนั่งเม้าท์มอยเรื่องของหญิงกันอยู่ เมื่อหญิงที่นอนมาร์กหน้าอยู่ได้ยินเข้า เธอก็รู้สึกโกรธมาก เลยหาวิธีแก้แค้นต่างๆ เพื่อทำให้อันดับของพวกนั้นตกลงมา ไม่ว่าจะเป็นการเอามดไปใส่ในผ้าเช็ดตัว โปะยาสลบแล้วตัดผม หรือใส่ยาเร่งขนให้ยาวขึ้น จนทำให้อันดับของพวกท็อป สิบ ตกลงมากันหมดระหว่างที่เกดกำลังรีวิวครีมอยู่ หญิงก็ได้แอบมองเกดอยู่ข้างนอกห้อง พอเธอนั้นได้ทำการเปลี่ยนครีมตัวใหม่ จู่ๆแนนโนก็เดินเข้ามาบอกว่า ช่วงนี้หญิงคงจะเหนื่อยๆหน่อยใช่ไหม ใกล้จะประกาศผลแล้วนี่ ยังไงหญิงก็ระวังตัวไว้ด้วยนะ หลังจากที่แนนโนเดินจากไป เกดก็กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ พอครีมที่เธอทาไปนั้นทำให้ใบหน้าของเธอเขียวชอุ่มไปหมดและวันประกาศผลก็มาถึง ภายในโรงเรียนเต็มไปด้วยขยะและสิ่งของมากมายที่วางเกะกะอยู่ตรงทางเดิน เมื่อหญิงเข้าไปในตึกท็อป สิบ ก็ได้เจอกับแนนโนที่ยืนอยู่ หญิงเลยถามว่าเธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไง แนนโนก็ตอบว่าตอนนี้มาตรฐานความสวยของโรงเรียนมันตกลงไปมากขนาดแนนโนหน้าแบบนี้ก็ยังกลับมาได้ที่สามเลยหญิงเลยถามต่อว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นแนนโนก็สวนกลับไปว่าหญิงไม่ต้องแกล้งโง่ก็ได้นะก็เพราะหญิงเป็นตัวอย่างให้กับพวกนางงามไฟสูงทั้งหลายใครๆเขาก็เลียนแบบหญิงกันทั้งนั้นแหละหญิงก็ถามต่ออีกว่านี่เธอจะมาแย่งที่หนึ่งกับฉันหรอแนนโนแนนโนก็หัวเราะออกมาและบอกว่ามันไม่สำคัญสำหรับแนนโนหรอกไอรางวัลดาวจรัสแสงอะไรเนี่ยแต่ว่ามันสำคัญสำหรับพวกคนอย่างเธอหญิงก็งงว่าพวกฉันคือใครจากนั้นเกดก็เดินออกมาและบอกว่าแกแน่ใจหรอว่าแกชนะแล้วหญิงที่เห็นแบบนั้นก็อึ้งที่ใบหน้าของเกดนั้นกลับมาสวยได้อีกครั้งก่อนแนนโนจะเดินจากไปเธอก็พูดขึ้นว่าหญิงอย่าลืมนะจงศรัทธาในความงามและขอให้โชคดีจากนั้นทั้งสองก็ได้ยืนถกเถียงกันต่อสุดท้ายหญิงก็ทนไม่ไหวเลยหยิบอะไรบางอย่างขึ้นมาทาที่หน้าของเกดเกดก็ไม่ยอมกัดเข้าไปที่หน้าของหญิงจนเป็นรอยแผลหญิงเลยทำให้เกดสลบไปโดยการใช้หัวของเธอโขกไปที่หัวของเกดจากนั้นทีวีก็เปิดขึ้นเป็นอันดับท็อป สิบ ที่หญิงนั้นได้อยู่อันดับที่หนึ่งผอ.กำลังจะประกาศผลรางวัลดาวจรัสฟ้าของปีนี้หญิงก็รีบไปทันทีเพื่อที่จะไปรับรางวัลที่เธอใฝ่ฝันเมื่อไปถึงหญิงก็ลุ้นอยู่นานว่าภาพที่ฉายจะเป็นเธอหรือเปล่าและผลที่ได้ออกมามันก็เป็นภาพของนักเรียนสาวคนหนึ่งที่ทุกคนนั้นไม่ค่อยจะคุ้นหน้าสักเท่าไหร่หญิงเลยโวยวายใส่ผอ.ว่าไม่ได้นะคะยายนี่มันใครก็ไม่รู้ไม่ใช่เด็กโรงเรียนเราซะหน่อยยังไงรางวัลดาวจรัสแสงก็ต้องเป็นของหญิงผอ.เลยตอบกลับไปว่าหนูจ๋าเราต้องศรัทธาในความงามของเพื่อนด้วยนะคะจากนั้นผอ.ก็ได้ประกาศชื่อของดาวจรัสแสงในปีนี้และเธอคนนั้นก็คือชมพู่นั่นเองทุกคนต่างพากันอึ้งกันเป็นแถวแนนโนที่เห็นแบบนั้นเธอก็ยิ้มออกมาด้วยความสะใจ และหนังก็ตัดจบไปเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของเด็กใหม่ซีซั่นหนึ่งตอนที่สิบเอ็ดนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะแล้วเจอกันในตอนหน้ากับตอนที่มีชื่อว่าเลี้ยงรุ่น